The One ผู้นำดิจิทัลไลฟ์สไตล์และ Loyalty Platform อันดับหนึ่งของไทย ภายใต้กลุ่มเซ็นทรัลผนึกกำลังธุรกิจในกลุ่มเซ็นทรัลและเครือพันธมิตร ทั้งในและต่างประเทศมากกว่า หนึ่งร้อย แบรนด์ จัดงานเปิดตัว The One Exclusive โปรแกรมสิทธิประโยชน์สำหรับสมาชิกคนพิเศษอย่างเป็นทางการ ภายใต้คอนเซปต์ Into the World of Exclusive จำลองโลกแห่งความพิเศษของไลฟ์สไตล์หลายรูปแบบ และเทคโนโลยีดิจิทัลที่มาบรรจบกัน นำเสนอผ่านนิทรรศการในรูปแบบดิจิทัลอาร์ต สะท้อนรูปแบบไลฟ์สไตล์หลากมิติในโลกยุคดิจิทัลค่ะ
ก็อยากอยากฝากสำหรับคนที่เป็นเอ่อเป็นสมาชิก The One อยู่แล้วอะนะคะ ก็แค่แบบโหลดแอปพลิเคชัน The One แล้วก็เหมือนแบบต้องสะสมยอดใช้จ่ายต่อปีให้ถึงตามที่เขากำหนดอะค่ะเพื่อที่จะได้เป็น The One Exclusive แล้วก็จะได้ใช้แบบสิทธิประโยชน์ได้มีความ Exclusive แบบที่มิวแบบได้เป็นอยู่ตอนเนี้ยค่ะแล้วมิวแบบ คิดว่ามันเป็นอะไรที่แบบทุกคนน่าจะแบบชอบแล้วก็เหมือนแบบตอบสนองไลฟ์สไตล์แต่ละคนได้เป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะ
สัมผัสประสบการณ์พิเศษจาก The One Exclusive ได้แล้ววันนี้ค่ะ โดยสมาชิก The One สามารถอัปเกรดสถานะสมาชิกเป็น The One Exclusive ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้ง่ายๆ เพียงสะสมยอดใช้จ่ายในกลุ่มเซ็นทรัลตั้งแต่ สองแสนห้าหมื่น บาทขึ้นไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ดาวน์โหลดแอป The One วันนี้ เพื่อเช็คสถานะสมาชิกพร้อมติดตามข่าวสารอัปเดต และข้อมูลสิทธิประโยชน์มากมายค่ะ